Suzuki Cool กับการใช้ไฟ LED ใครจะไปรู้ว่าทางบริษัท Suzuki อ่ะจะเป็นผู้นำในการใช้ไฟ LED กับเรือนไมล์เป็นเจ้าแรกของโลกเลย ซึ่งเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ในเมืองไทย ทั้งเนี้ยไฟ LED ที่ทาง Suzuki Cool ใช้อ่ะในเรือนไมล์นะ มันก็จะอยู่แค่เพียงไฟบอกเกียร์ไปเท่านั้น มันมีอยู่ 5 เกียร์ก็คือเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5จบ นี่คือที่ใช้ LED ในส่วนไฟสูง ไฟสัญญาณเตือนไฟเลี้ยว ไฟเกียร์ว่างเนี่ยก็จะเป็นหลอดไส้อยู่เช่นเดียวกับไฟที่ส่องสว่างเรือนไมล์ก็จะเป็นหลอดไส้อยู่ปกติ หลักๆก็คือมีแค่ไฟบอกเกียร์ที่เป็น 5 เกียร์เท่านั้นที่เป็น LED อันนี้คือสิ่งที่ทางบริษัท Suzuki เคลมเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาใช้เป็นเจ้าแรกของโลก ถ้าพูดถึง Suzuki Cool อ่ะมันก็ไม่มีอะไรให้จดจำสักเท่าไหร่ก็มันเป็นรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวที่เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะรุ่นสุดท้ายของทางบริษัท Suzuki เปิดตัวในปีพศ 2544 ก็มีอยู่ 2 โฉม โฉมแรกโฉม 2 ต่างกันแค่สติ๊กเกอร์เพียงเท่านั้น อย่างอื่นเหมือนกันหมด กระแสความนิยมก็ไม่ได้มากมายด้วย แล้วก็จำนวนรถในท้องตลาดมันก็น้อยตามไปด้วย แล้วก็เชื่อว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก Suzuki Cool ด้วยซ้ำไป เรื่องราวก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Suzuki Cool กับการใช้ไฟ LED ครั้งแรกของโลก ซึ่งมันมีวงเล็บเพิ่มเติมว่าอ๋อในเรือนไมล์นะ แค่ไฟตัวเลขเกียร์เพียงเท่านั้นด้วย แต่มันก็เคลมได้เลยอันเนี้ยครั้งแรกของโลก เจ้าแรกของโลกนะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนคลิปเต็มๆอ่ะผมทำทิ้งไว้นานแล้วก็ไปกดดูได้เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างแล้วกัน ก็ถ้าสนใจก็คลิกดูเพิ่มเติมแล้วกัน